หนังสัตว์ประหลาดแบบไหนบทมนุษย์ไม่ปวกเปียก กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube Channel Scoop Viewfinder เอาไว้นะครับ เพราะถ้าคุณเป็นคอภาพยนตร์ตัวจริงแล้วก็เนื้อหาเหล่านี้เราทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะครับ <laughs> เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จแบบไม่ต้องตั้งข้อสงสัยเลยล่ะครับสำหรับ Godzilla vs Kong โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉากแอคชั่นของสัตว์ยักษ์ที่อยู่ในเรื่อง ที่ปรากฏมากี่ฉากต่อกี่ฉากจะบนน้ำจะบนบกก็ถูกใจแฟนหนังสายแอคชั่นสนั่นโลกแบบไร้ข้อกังขาครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่ผมว่าก็ไร้ข้อกังขาเช่นเดียวกันสำหรับหนังเรื่อง Godzilla vs Kong ก็คือบทบาทของตัวละครฝั่งมนุษย์ครับที่ผมว่าคนดูจำนวนมากเห็นพ้องต้องกันครับว่าเราต้องมองข้ามไม่สนใจหรือในขณะเดียวกันหลายคนก็ออกปากตำหนิครับว่าบทของมนุษย์ในเรื่อง Godzilla vs Kong เนี่ยไม่ work ไม่เนียนไม่เห็นสนุกเลยซึ่ง ถ้าถามกลับไปที่แฟนๆหนังสายไคจูหรือว่าสาวก Monsterverse ผมได้ยินมาประมาณว่าจริงๆแล้วหนังแบบเนี้ยมันก็ประมาณนี้แหละเขาไม่ได้มาดูคนกันเขามาดูมอนสเตอร์ตอกย้ำด้วยคำสัมภาษณ์จากนักแสดงนำอย่างอเล็กซานเดอร์สกากาดนะครับที่เจ้าตัวยังเคยออกปากให้สัมภาษณ์นะครับว่าตัวแกเองเนี่ยแสดง Godzilla vs Kong แท้ๆแกรู้ตัวดีครับว่าร้อยทั้งร้อยของคนดูไม่มีใครซื้อตั๋ว Godzilla vs Kong เข้ามาเพื่อดูเรื่องราวของตัวละครมนุษย์ที่พวกเขาเล่นหรอก ซึ่งจะว่าไปแล้วเรื่องนี้มันก็มีส่วนจริงอยู่ครับเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูไม่ว่าจะ Monsterverse ที่ Legendary ทำหรือเราจะย้อนเวลากลับไปดูเรื่องราวฝั่งตัวละครมนุษย์ในหนัง Godzilla ตั้งแต่สมัยที่โตโฮทำที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะตัวละครมนุษย์โลกหรือตัวละครมนุษย์ต่างดาวมันก็บทเปื่อยๆยุ่ยๆพอๆกันทั้งนั้นแหละครับแล้วเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับหนัง Godzilla นะครับหนังชุดที่มีความใกล้เคียงกับหนัง Godzilla อย่างหนังชุด Pacific Rim ถ้าดูด้วยสายตาแบบไม่มีอคติไม่เข้าข้างกันจนเกินไปนักเนี่ยทั้ง Pacific Rim และ Pacific Rim Uprising เองก็มีชะตากรรมไม่ต่างกับ Godzilla vs Kong ครับที่ฉากวินาศสันตโรในเรื่องเนี่ยสนุกสนานเหลือเกินครับในขณะที่เส้นเรื่องเส้นราวของตัวละครฝั่งมนุษย์เนี่ยมันก็ประกอบเหลือเกินแหละครับแต่พูดแบบนี้ดูเหมือนมันจะเป็นการสรุปแล้วครับว่ามันคือสูตรสำเร็จของหนังสัตว์ประหลาดถ้าจะทำหนังสัตว์ประหลาดมันก็แบบนี้แหละฉากสัตว์ประหลาดออกเนี่ยทำดีสนุกตื่นเต้นในขณะที่บทมนุษย์เนี่ยก็ทำแค่พอมีก็พอแล้วคือมันเกิดขึ้นจริงเนี่ยใช่ครับแต่มันใช่สูตรสำเร็จที่ยังไงก็ต้องทำแบบนี้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจครับเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูหนังสัตว์ประหลาดที่เขาทำกันมามันก็มีอยู่ไม่น้อยแหละครับสำหรับหนังที่สัตว์ประหลาดออกก็ดีบทมนุษย์ก็ได้ว่าแต่ว่าหนังเหล่านั้นเขาทำยังไงกันเราลองไปถอดรหัสดูกันดีกว่าครับ วิธีการแรกเห็นเท่าที่จำเป็น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูหนังสัตว์ประหลาดในตำนานหลายๆเรื่องที่ประสบความสำเร็จถึงขั้นขึ้นหิ้งเนี่ยพวกเขาทำหนังแบบสงวนภาพของสัตว์ประหลาดในเรื่องให้เห็นเท่าที่จำเป็นครับ และทุกครั้งที่มีการเปิดสัตว์ประหลาดให้คนดูเห็นมันก็จะกลายเป็นโมเมนต์ที่คนดูลืมไม่ลงโดยสูตรนี้นะครับที่ชัดเจนที่สุดก็คือภาพยนตร์เรื่อง Jaws ครับ Jaws ของสตีเวน สปิลเบิร์กในปี 1975 น่าจะเป็นหนังที่เป็นต้นตำรับของหนังสัตว์ประหลาดในทำนองตื่นเต้นระทึกขวัญแหละครับและ Jaws ถึงแม้ชื่อหนังก็บอกชัดๆครับว่านี่คือหนังฉลามแต่ว่าหนัง Jaws เรื่องนี้เนี่ยเขาให้เราเห็นฉลามหลังจากหนังเล่าเรื่องไปแล้วกว่า1ชั่วโมง20นาทีครับ นับรวมภาพฉลามที่เราเห็นปรากฏขึ้นบนจอเนี่ยตัวหนังความยาว2ชั่วโมง10นาทีแต่เราได้เห็นปลาฉลามตัวยักษ์ตัวใหญ่เต็มๆเนี่ยออกมารวมกันไม่เกิน4นาทีครับนี่แหละครับสูตรสำเร็จจากหนังเรื่องจอที่ยืนยันว่าการเห็นเท่าที่จำเป็นมันทำให้ฉากสัตว์ประหลาดในเรื่องกลายเป็นของทรงคุณค่าขึ้นมาทันทีครับ ในขณะเดียวกันตอนที่เราไม่เห็นสัตว์ประหลาดก็ทำให้ผู้กำกับมีเวลาเหลือเพียงพอที่จะสร้างสรรค์ตัวละครมนุษย์ให้น่าประทับใจได้ครับและนอกจากจอสหนังสัตว์ประหลาดแบบเห็นเท่าที่จำเป็นแล้วประสบความสำเร็จก็มีตัวอย่างดีๆที่ทำออกมาแล้วโดดเด่นเหลือเกินครับเราเห็นได้จากทั้งหนังเรื่อง Predator ในปี 1984 ที่ตัวละคร Predator ในเรื่องโผล่ออกมาน้อยเหลือเกินครับ หรือกระทั่ง A Quiet Place ที่เพิ่งจะประสบความสำเร็จไปเราก็เห็นไอ้ปีศาจหูทิพย์เนี่ยเท่าที่จำเป็นเหมือนกันครับ วิธีที่ 2 ให้ตัวละครมนุษย์อยู่เป็นที่เป็นทาง การที่ตัวละครเมดิสันของมิลลี่บ๊อบบี้บราวน์กับแก๊งสามเกลอของเธอในหนังเรื่อง Godzilla vs Kong วิ่งวุ่นไปทั่วเพื่อสืบหาความจริงเรื่องของ Apex เนี่ยดูจะเป็นการตัดสินใจสร้างเรื่องราวที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ครับเพราะไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นกับ Monsterverse ครับถ้าเราย้อนกลับไปดูหนัง Godzilla ภาคแรกเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วครับว่าไอ้การที่ตัวละครหลักอย่างฟอร์ดโบรดี้ที่แสดงโดยแอรอนเทเลอร์จอห์นสันวิ่งวุ่นไปโน่นมานี่ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยมันทำให้ตัวละครมนุษย์ที่เป็นตัวละครหลักของเรื่องไม่ work ครับ ยืนยันหลักการข้อนี้ด้วยการย้อนกลับไปดูหนังสัตว์ประหลาดในตำนานหลายๆเรื่องครับที่ใช้วิธีการให้ตัวละครมนุษย์อยู่เป็นที่เป็นทางแล้วเล่าเรื่องราวออกมาได้น่าสนใจไม่รบกวนตัวละครเอกอย่างสัตว์ประหลาดด้วยการจำกัดพื้นที่ตัวละครมนุษย์หรือให้พวกเขาเอาตัวรอดอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งครับเรื่องนี้อธิบายให้เป็นรูปธรรมด้วยการพูดถึงหนังสัตว์ประหลาดต่างดาวในตำนานกับเอเลี่ยนซึ่งเป็นหนังภาคต่อทั้งคู่บันเทิงสุดๆครับ ผมว่าเราจำกันได้ครับทั้งเอเลี่ยนภาคแรกที่ริดลีย์สกอตกำกับหรือเอเลี่ยนหนังภาคต่อที่เจมส์คาเมรอนกำกับเราไม่ได้รู้เรื่องราวหรือ background ของตัวละครมนุษย์มากนักหรอกครับแต่ใช่ครับตลอดทั้งเรื่องตัวละครริดลีย์ของซิกนีย์บีเวอร์กับพรรคพวกเนี่ยถูกจำกัดพื้นที่อยู่แค่ในสถานีอวกาศครับไม่ได้มีโอกาสให้เพ่นพ่านไปนู่นมานี่ไปทั่วซึ่งมันก็ทำให้หนังเอเลี่ยนทั้งสองเรื่องนี้ห่างไกลกับคำว่าน่าเบื่อเหลือเกินครับ วิธีที่ 3 สร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำ ถ้าถามว่าเราจำ moment ที่น่าประทับใจของตัวละครมนุษย์ใน Godzilla vs Kong ได้บ้างไหม มันมีฉากไหนบ้างเนี่ย ในหมู่มวลตัวละครมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ผมว่าคนดูเกือบจะร้อยทั้งร้อยจำแทบไม่ได้แหละครับว่าแต่ละคนมี moment ตรงไหนน่าประทับใจ หรือว่าน่าจดจำอยู่บ้าง จะพอมีอยู่บ้างก็น่าจะเป็นตัวละครเจียที่แสดงโดยเคลินฮอตเทลนี่แหละครับที่เราพอจะจดจำ moment ที่น่าประทับใจได้อยู่บ้างครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะถ้าผู้กำกับหรือคนทำหนังสร้างฉากประทับใจให้กับตัวละครมนุษย์ในเรื่องไม่ได้เลยแม้แต่ฉากเดียวเนี่ย มันก็ทำให้มีความเสี่ยงแหละครับที่จะทำให้ตัวละครมนุษย์เหล่านั้นกลายเป็นตัวละครไร้ประโยชน์ กลายเป็นแค่เหยื่อของสัตว์ยักษ์ หรือแย่กว่านั้นอาจจะกลายเป็นส่วนเกินของหนังไปเลยก็ได้ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเรื่องแบบนี้ MonsterVerse เองก็เคยทำสำเร็จครับ ไม่ว่าจะฉากต้นเรื่องของตัวละครโจโบรดี้ที่แสดงโดยไบรอันแครนสตันที่ทำให้ตัวละครตัวนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่น่าจดจำของหนังเรื่อง Godzilla ครับ หรือใน Kong Skull Island นะครับ ทั้งตอนที่ตัวละคร Preston Packard จ้องหน้าคอง มันก็ทำให้ตัวละครของซามูเอลแจ็กสันกลายเป็นที่จดจำ หรือภาพตอนเจมส์คอนราดที่แสดงโดยทอมฮิดเดลสตันบุกตะลุยไปพร้อมกับเพลงดาบของแก moment เหล่านี้นี่แหละครับ ที่ทำให้ตัวละครใน Kong Skull Island กลายเป็นตัวละครทรงคุณค่าแห่ง MonsterVerse เห็นเท่าที่จำเป็น เน้นตัวละครคนให้อยู่เป็นที่ และมีฉากประทับใจให้พวกเขาบ้าง นี่แหละครับ องค์ประกอบที่น่าสนใจที่จะทำให้ตัวละครมนุษย์ พออยู่ในหนังสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ย ไม่กลายเป็นแค่ส่วนประกอบไร้คุณค่า และไม่กลายเป็นส่วนเกินของหนังครับ ซึ่งเท่าที่ไล่เรียงกันมา งานที่น่าจะใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบในการทำเรื่องแบบนี้ได้มากที่สุด แบบที่ว่าสัตว์ประหลาดก็ดี บทของมนุษย์ก็น่าจดจำของแท้ที่ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบ 100% ต้องยกให้หนังเรื่องนี้เลยครับ Jurassic Park หนัง Jurassic Park ในปี 1993 หรือว่า Jurassic Park ภาคแรกเนี่ย เป็นหนังที่มีความยาว 127 นาทีครับ แต่นับดีๆแล้วเนี่ย มีฉากที่ไดโนเสาร์อยู่บนจอเพียงแค่รวมกัน 15 นาทีเท่านั้นครับ ตัวละครมนุษย์ในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสไปกว่าเกาะอิสลานูบราครับ และผมว่าทุกคนจดจำได้ครับ ทุกตัวละครมี moment ที่พวกเราดูแล้วลืมไม่ลงจริงๆ นี่แหละครับตัวอย่างที่ดีที่สุดของการทำหนังสัตว์ประหลาดที่มีส่วนของตัวละครมนุษย์สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยทำกันมาครับซึ่งแบบนี้ดูแล้วเหมือนไม่น่ายากครับ Jurassic Park เองก็เป็นหนังที่ดูสบายๆตื่นเต้นเร้าใจนอกจากไดโนเสาร์ที่ดูเหมือนจะทำยากหน่อยด้วยเทคนิคพิเศษเนี่ยไอการเล่าเรื่องกับจังหวะจะโคนต่างๆของเรื่อง Jurassic Park ก็ดูไม่ได้มีอะไรพิลึกพิลั่นมหัศจรรย์มากมายนักครับน่าจะทำตามได้ไม่ยากเย็นแต่ ไอ้เรียบๆง่ายๆสบายๆดูแล้วไม่ยากเย็นนี่แหละครับยากนะครับเพราะอย่าว่าแต่เรื่องอื่นทำตาม Jurassic Park เลยครับลำพังหนังสกุลจูราสสิกด้วยกันไม่ว่าจะ Jurassic Park ภาคต่อหรือว่าหนัง Jurassic World จนถึงทุกวันนี้พยายามกันมาแล้วถึง5ภาคก็ไม่เคยมีหนังไดโนเสาร์เรื่องไหนกลับไปสมบูรณ์แบบได้เท่า Jurassic Park ภาคแรกอีกเลยครับ ต้องบอกว่าเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดวันนี้นะครับมันไม่ใช่ข้อสรุปหรือว่าสูตรสำเร็จชัดเจนนะครับแต่มันคือความพยายามในแบบของเรา Viewfinder กับการตั้งข้อสังเกตกลับไปที่หนัง Godzilla vs Kong ครับว่าอะไรทำให้บทบาทของมนุษย์ในเรื่องกลายเป็นจุดบอดกลายเป็นข้อที่ทำให้คนดูแต่ละคนสามารถตำหนิได้แบบเต็มปากเต็มคำครับและที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการตั้งคำถามกลับไปที่คนดูทุกคนแหละครับว่าเมื่อเรื่องของตัวละครมนุษย์ใน Godzilla vs Kong มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วคุณคิดว่าสำหรับหนัง Monsterverse สำหรับ Godzilla vs Kong มันก็ควรจะเป็นแบบนี้แหละหรือความจริงแล้วมันน่าจะดีได้กว่านี้คุณผู้ฟังแต่ละคนคิดว่ายังไงครับ <laughs>